BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดนะครับ ไฟหน้าเป็น Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-LITE สี่สิบห้า วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน Bm Style ครับ ไฟสูงเป็น Projector T หกหก นะครับ พร้อม bollard Quick Start สี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มี Devil Eye Red นะครับ ตาแดง แล้วก็เป็น Daylight Blue Running นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน สตาร์ทรถครับ นี่ครับ ไฟ on ครับ เป็น Blue Running นะครับ ไฟหรี่ครับ ครับ ไฟหรี่เป็นตาแดงๆนะครับฉ่ำๆคู่เลยนะครับ กรอบวงแหวน Bm Style นะครับ ไฟเลี้ยวครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวครับ เป็น turn running ครับ สเต็ปวิ่ง ต่ำครับ นี่ครับ ไฟต่ำ แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับ สูงครับ ครับผม แสงเข้มๆนะครับ ไฟสูง ที หกหก นะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ
ตรงครับ ปล่อยครับ
ครับผมความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ